เมนูต้มยำคากิสายแซ่บกลับมาแล้วจ้า วันนี้มาแจกสูตรที่ทำง่าย เมนูที่เดียนชอบทำให้สามีทานค่ะ แซ่บแซ่บเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี คากิชิ้นใหญ่ๆ หนังนุ่มๆเคี้ยวอร่อยเหรอ พร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ นำผักชีฝรั่งมาหั่นให้เป็นท่อนประมาณครึ่งนิ้ว หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นหั่นข่าให้เป็นชิ้น หั่นเรื่อยๆเลยนะคะ หั่นจนหมดได้เลย ตะไคร้ค่ะนำมาหั่นแฉลบ ต่อด้วยนำหอมแดงมาหั่นค่ะ หั่นครึ่งหนึ่ง ใบมะกรูดค่ะนำมากรีดเอาเฉพาะใบ นำก้านทิ้งไปได้เลยจ้า ต่อมาเดี๋ยวจะหั่นเห็ดฟาง โดยจะหั่นครึ่ง หั่นจนหมดแล้วนำไปเตรียมไว้ก่อนนะคะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยมะนาวค่ะ เพิ่มความแซ่บด้วยพริกแดงค่ะ นำมาโขลกให้พอหยาบ แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน พร้อมแล้วมาลงมือทำต้มยำคากิกันเลยจ้ะ ตั้งหม้อตามด้วยน้ำเปล่า 2 ลิตร ใช้ไฟกลางค่อนแรง พอน้ำเดือดแล้วตามด้วยซุปก้อน 1 ก้อนค่ะ ต่อด้วยคากิพระเอกของเราเลยจากวันนี้ เดี๋ยวให้ทางร้านสับสับสับมาเป็นชิ้นเลยนะ ระหว่างต้มช้อนฟองออกด้วยนะคะ ฟองที่เห็นคือสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในกระดูกค่ะ ปิดฝาแล้วต้มต่อประมาณ 45 นาที หลังจากนั้นเดียนจะใส่ข่า ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด เพิ่มความแซ่บด้วยพริกแดงที่โขลกไว้ ปรุงรสด้วยน้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนชา มะขามเปียก 4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตามด้วยเห็ดฟางที่หั่นไว้ คนให้เห็ดโดนความร้อนทั่วกันเลยนะ บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวแซ่บลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่ง พริกแห้ง คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกสักรอบก็พร้อมทานแล้วจ้า ต้มยำคากิ บอกเลยว่าแซ่บสุดอะไรสุด ซดน้ำต้มยำให้คล่องคอยั่วจิตยั่วใจไหมล่ะคะทุกคน สูตรนี้เอาไปทำขายได้เลยนะแม่ คากินุ่มๆเวลานี้ใครจะต้าน เอาจดสูตรแล้วทำตามกันค่ะ ขอตัวไปแซ่บก่อนนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ